ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน สูรอัมพัฏฐอุบาสก เอตทัคคะในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว สูรอัมพัฏฐะเกิดในตระกูลเศรษฐี บิดามารดามีศรัทธาเลื่อมใส นักบวชอัญญเดียรถี ตนเองเมื่อเจริญวัยขึ้นมา อยู่ในฆราวาสวิสัย ก็มีใจศรัทธาเลื่อมใส ให้การบำรุงอุปัฏฐาก อัญญเดียรถี ตามบิดามารดาด้วยเช่นกัน ความคิดมีเหตุผล ในเวลาใกล้รุ่งสว่างของราตรีหนึ่ง พระบรมศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุแห่งอุปนิสัยโสดาปัตติมรรคของสูรอัมพัฏฐะ ครั้นรุ่งสางแล้วจึงทรงถือบาตรเสด็จไปประทับยืนที่ประตูบ้านของเขา เมื่อเขาแลเห็นพระผู้มีพระภาคแล้วคิดว่า การที่พระสมณโคดมผู้เสด็จอุบัติในตระกูลกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วเสด็จออกบรรพชา โดยมิได้มีความห่วงอาลัยในราชสมบัติ ทรงบำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้ เป็นพระสัพพัญญูเจ้า เที่ยวสั่งสอนมหาชนให้บรรลุมรรคผลตามอำนาจวาสนาบารมี เป็นที่รู้จักเคารพนับถือของชาวโลกทั้งหลาย พระองค์เสด็จมาถึงประตูเรือนของเราแล้ว ถ้าเรานิ่งเฉยอยู่ก็จะเป็นการไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคิดดังนี้แล้วก็รีบลุกขึ้นเข้าไปกราบแทบพระยุคลบาท รับบาตรจากพระหัตถ์แล้วกราบทูลอาราธนาให้เสด็จเข้าไปประทับภายในเรือน แล้วถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์ ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาตามอนุรูปแก่อุปนิสัยจริยาของเขา เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วเขาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ดำรงอยู่ในอริยภูมิ ในพระพุทธศาสนา ส่วนพระบรมศาสดาก็เสด็จกลับพระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ทรงยกเลิศอุบาสก มารแปลง ร่างเป็นพุทธเจ้า ขณะนั้นมารตนหนึ่งคิดว่า สูรอัมพัฏฐะ นี้เป็นสมบัติของเรา แต่วันนี้พระสมณะโคดมเสด็จมาทำให้เขาดำรงอยู่ในอริยภูมิเสียแล้ว สมควรที่เราจะรู้ว่าเขาพ้นจากวิสัยของเราแล้วหรือยัง จึงเนรมิตรูปร่างให้ละไม้คล้ายกับพระทศพล พร้อมทั้งทรงบาทและจีวรมีสีสันฐาน ดุจเดียวกัน แสดงท่าเสด็จพระราชดำเนินด้วยอากัปกิริยาของพระพุทธองค์ทรงด้วยพระลักษณะ สามสิบสองประการ มาประทับยืนที่ประตูบ้านของสุรอัมพัฏฐะ ฝ่ายสุรอัมพัฏฐะ ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาอีกก็คิดว่าธรรมดาการเสด็จไปในที่ไหนๆ แบบไม่แน่นอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นไม่มีเลย เหตุไฉนหนอพระพุทธองค์เพิ่งจะเสด็จกลับไปได้ไม่นาน จึงเสด็จกลับมาประทับยืน ดังเดิมอีก เมื่อคิดดังนี้แล้วก็รีบออกไปถวายการต้อนรับกราบถวายบังคมแล้วยืนณที่อันสมควรแก่ตน พลางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงกระทำภัตกิจในเรือนของข้าพระองค์แล้ว เพราะเหตุไรพระองค์จึงเสด็จมาอีกพระเจ้าข้า มารในรูปของพระพุทธองค์กล่าวว่า ดูก่อนสุรอัมพัฏฐะ เรากล่าวธรรมแก่ท่านไม่ทันได้พิจารณาโดยได้กล่าวไปว่า ปัญจขันธ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หมายถึงทุกอย่างนั้น แต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมด เพราะว่าขันธ์บางอย่างบางพวกที่เป็นของเที่ยงมั่นคงยั่งยืนก็มีอยู่ มารร้ายพ่ายพระ สุรอัมพัฏฐะได้ฟังดังนั้นแล้วคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องหนักอย่างยิ่ง ด้วยว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ตรัสคำที่เป็นสอง จึงคิดต่อไปอีกว่า ขึ้นชื่อว่ามารทั้งหลายย่อมเป็นข้าศึกต่อพระพุทธองค์ ท่านผู้นี้คงจะต้องเป็นมารแน่ จึงกล่าวถามไปตรงๆว่า ท่านเป็นมารหรือ ด้วยถ้อยคำของพระอริยสาวกกล่าวเพียงเท่านั้นประหนึ่งว่าเอาขวานฟันลงบนศีรษะมารนั้น จนไม่สามารถจะดำรง ภาวะของตนได้จึงกล่าวรับว่า ใช่แล้ว เราเป็นมาร สุรอัมพัฏฐะจึงชี้หน้าว่ากล่าวสำทับไปว่า แม้มารตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่สามารถทำศรัทธาของเราให้หวั่นไหวได้ พระพุทธองค์ทรง ยกแสดง ธรรมแก่เราก็ทรงแสดงปลุกเราให้ตื่นจากอวิชชาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ดังนั้นท่านจงอย่ามายืนใกล้ประตูเรือนของเรา จงออก ไปในบัดนี้ มารได้ฟังคำของอุบาสกแล้วไม่สามารถดำรงอยู่ได้รีบถอยกรูดกรูด ออกไปโดยไม่พูดจา อันตรธานหายไปจากที่นั้นในทันที เย็นวันนั้น สุรอัมพัฏฐอุบาสกได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลเนื้อความให้ทราบโดยตลอดแล้ว พระพุทธองค์ทรง ปรารภเหตุนั้นและได้ประกาศยกย่อง สถาปนาสุรอัมพัฏฐอุบาสก ไว้ในตำแหน่ง เอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ในฝ่าย ผู้ให้ของเจริญจิต คือผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว สุรอัมพัฏฐอุบาสก ศรัทธาตกอัญญเดียรถีบิดานี้ อุปนิสัยโสดาผลอริยชนมี จริยาดีมีทุนบุญส่งไป พระพุทธองค์ทรงตรวจดูหมู่สัตว์โลก อุปนิสัยโชคสุรอัมพัฏฐะ จะสู่ให้ รุ่งสว่างทรงบาทภัตกิจใน หน้าเรือนได้สุรอัมพัฏฐะ จะถึงธรรม ปัญญาใจ ในธรรมนำองค์พิษ ปัญญาจิตพิษเป็นเห็นเลิศล้ำ ปัญญาเจาะเหมาะให้ ใช่เฉยนำ ปัญญาธรรมนำควร ล้วนเหมาะดี รีบลุกให้กราบไทยยุคนบาท ขอรับบาทอังคราชองค์ตรงเรือนที่ ภัตตาหารอันประณีตเจริญมี บารมีวาสนาพาถึงบุญ อนุรูปสรุปขันธ์นั้นนิสัย เจริญใจในธรรมนำสู่หนุน อุปนิสัยโสดาบันได้ในธรรมทุน ดำรงหนุนศรัทธา ศาสนาธรรม เจ้ามารร้าย กลายร่างพลางพุทธะ สุรอัมพัฏฐะจะพ้นไปวิสัยกั้ม ว่าอนุรูปสรุปแท้มีแน่ธรรม มั่นคงค้ำ ยั่งยืนคืนสู่มี สุรอัมพัฏฐะ กะรู้ดูแปลให้ ท่านเป็นใครใช่มารพาลหรือนี่ พุทธองค์ทรงตรัส ขัดสองมี ขอท่านหนีหลีกไกลให้พ้นเรา แม้ร้อยพันมารให้ไม่สถาน ศรัทธาทานการธรรมนำองค์เจ้า พระศาสดาพาธรรมนำแจ้งเรา รูปขันเคล้าไม่เที่ยง จะเถียงมาร เอตทัคคะอุบาสกยกสู่ให้ ไม่หวั่นไหวในธรรมนำสถาน สูรอัมพัฏฐะทายกผู้กราบกราน ถวายทานพุทธองค์สงฆ์พร้อมเพรียง